มดดำขอโทษแม่ที่พูดจารุนแรงในรายการ ด้านแม่กอดรับให้กำลังใจ งานนี้อภัย 100% บอกอยากรู้ความจริงเรื่องการตายของลูกสาวเหมือนกัน ในพิธีไว้อาลัยแตงโม นิดาในวันที่ 2 มีคนบันเทิงมาร่วมงานมากมาย หนึ่งในนั้นคือมดดำคชาภา พิธีกรชื่อดังที่มีความผูกพันกับแตงโมมานาน หลังจากนั้นมดดำให้สัมภาษณ์หลังจากเสร็จสิ้นพิธีไว้อาลัยว่า ต้องขอแสดงความเสียใจกับแตงโม ตอนที่เดินเข้ามาในงาน ตนก็คิดว่ามันเร็วไป จนเราไม่อยากเชื่อว่า เรื่องที่เกิดขึ้นมันเร็วแบบนี้ เพราะตนก็ผูกพันสนิทกับแตงโมมานานมาก นอกจากนี้มดดำยังกล่าวถึงเรื่องของคุณแม่แตงโม ตอนนี้ตนเจอกับคุณแม่แล้ว ก็ถามท่านว่าท่านโกรธเราหรือเปล่า ที่เคยพูดอะไรรุนแรงไปตอนอ่านข่าว แล้วก็ขอแสดงความเสียใจ รวมถึงได้มีโอกาสขอโทษแม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะเป็นครั้งแรกที่ได้เจอกันทว่าเรื่องนี้เราไม่ควรใช้คำว่าเคลียร์ใจ เพราะมันไม่ใช่การเคลียร์ใจ เรามาให้กำลังใจแม่เท่านั้น ด้านคุณแม่ก็เข้ามากอดรับ เข้าใจเลยว่าสภาพจิตใจของแม่อ่อนแอมากๆ และแม่ก็ยังพูดว่า ท่านอยากจะรู้ความจริงเหมือนกัน และอยากพิสูจน์เรื่องนี้ต่อ สำหรับประเด็นดังกล่าว มดดำเคยกล่าววิจารณ์แม่แตงโมในรายการแฉ ตอนที่แม่ให้สัมภาษณ์เรื่องสถานที่จัดงานศพของน้องแตงโม สวยเหมือนสวรรค์ว่า แม่ไปตามหาดีกว่าไหม ว่าใครฆ่าลูกสาวแม่ เขาตายได้ไง แม่จะไปสนใจดอกไม้ทำไม เออ้ำเขาจ่ายเงินไปแล้วแม่